I'm a pretty zen bitch, hit him with the bell. Sitting by the pool, meditating in Chanel. Mama always said that my word is like a spell. When I see a hater, bitch, I always wish him well. Always wish him well, yeah, always wish him well. Blessings coming back like they going on sale. How you gonna win if you only give 'em hell? Wish 'em well, wish 'em well, wish 'em well.
สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาแต่งหน้าโทนนูดแบบ Foxy Eye ก็มี inspiration จากลุคของ อแมนด้า ลุคนี้เลยนะคะ คือแบบมันสวยมากแล้วก็จะมาลองแต่งให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงชะดาวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันที่งานตากันเลยนะคะ เพราะว่าปาร์ตี้ก็ลงผิวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะปาร์ตี้ก็จะใช้ palette ของ Etude Kisses อันนี้เลยนะคะ เป็น Milk Chocolate นะคะ เราก็จะเริ่มกันที่สีนี้เลย ก็จะใช้แปรงพุ่มๆ blend ให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ
Always wish 'em well, yeah, always wish 'em well.
จากนั้นก็ตามด้วยสีที่เข้มขึ้นมาเลยนะคะ นำมา blend ตรงช่วงหางตาเลยนะคะ
Blacked out truck moving like an icon when the shit.
กลับมาที่สีอ่อนอันเดิมนะคะ นำมาทา blend ให้มันกลืน ให้มันไม่เป็นจ้ำๆนะคะ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการกรีดตา วันนี้ปาร์ตี้ก็จะใช้อายไลเนอร์สีดำของเบียร์เลยนะคะปาร์ตี้ก็จะกรีดเป็น Foxy Eye นะคะ ก็เราก็จะมองตรงแล้วเราก็ค่อยๆวาด ก็ยังไม่ได้แบบว่าต้องสวยงามมากนะคะ ขั้นตอนนี้ นี่เราก็วาดโครงได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้มันแหลม
Meditating in Chanel. Mama always said that my word is like a spell.
เราก็จะไม่ทำตาแบบอะไรแบบนี้นะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงช่วงกลางตาปาร์ตี้ก็จะเขียนเข้าไปข้างในขนตา เพราะว่าต้องการให้มันบางที่สุด เพื่อที่จะได้เป็น Foxy Eye ได้สวยๆนะคะ จากนั้นขั้นตอนสำคัญของลุคนี้เลยนะคะ ก็คือการกรีดที่หัวตา ขอรวบรวมลมหายใจแป๊บหนึ่ง มองตรงแล้วก็กรีดให้มันเล็กที่สุดนะ
Bitch, hit him with the bell. Sitting by the pool, meditating in Chanel.
แล้วก็เก็บความเรียบร้อยกัน ก็จะมาเก็บความเรียบร้อยกันด้วยแปรงจุ่มกับ Micellar Water นะคะ แล้วก็ อึ๊บ อึ๊บ นี่ วันนี้ขอไปกรีดอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็กดสีน้ำตาลเข้มสีเดิม วิ่งออกไป
And you see me, I'm the brush queen of cut.
แปรงหัวแน่นๆนะคะ ก็นำมากดใกล้ๆ
Hard, got them drowning in my seas. Tell them yes, I'm a star.
ทาตาล่างนะคะ
Life's too short to get along with everyone. I just take it easy.
ปกติก็จะใช้ Innisfree เบอร์ สี่สิบ glitter อันนี้เลยนะคะ กลางตาแล้วก็หัวตา
I'm a pretty thin bitch, hit him with the bell.
ใช้แปรงจิ้ม
Chanel. Mama always said that my word is like a spell. When I see a hater,
จากนั้นปาร์ตี้ก็จะใช้แปรงแบนๆจุ่มน้ำแล้วก็นำมาจิ้ม glitter ตรงนี้เลย แล้วก็นำมาทาตาล่าง ให้ทั่ว ปาร์ตี้ทำให้แปรงเปียกเพราะว่า glitter มันจะได้ไม่ร่วงหล่นลงมาข้างล่างนะคะ มันก็จะติดอยู่ที่แปรง มี glitter หล่นตรงไหนก็ใช้ไอเนี้ย ก็คือเอาที่เปียกน้ำเหมือนเดิม เอามากดเน้นตรงช่วงให้มันเข้มขึ้น
Baby, give 'em ice, give 'em
แล้วก็กด glitter เม็ดใหญ่อันนี้เลยนะคะ กดตรงช่วงกลางตา ใช้นิ้วเลย
Seeking levels that I'm reaching, never preaching.
แล้วก็ใช้แปรงหัวเล็กจิ้มสีเข้ม นำมาทาช่วงตรงนี้
Chanel. Mama always said that my word is like a spell. When I see a hater, bitch, I always wish him well. Always wish him well.
จากนั้นก็จะมาดัดขนตากับปัดขนตากันเลยนะคะ ดัดจากโคนขนตาให้สุดปลายขนตา แล้วก็ขยึกขยึกให้สุดปลายขนตา
Move, bitch.
แล้วก็ปัดขนตาล่าง แต่ว่าเออไม่ต้องปัดเยอะมากนะคะ
Talking O J, then let's see you get loose. We can't even do it, yo.
ก็จะได้ประมาณนี้ จะมาเขียนคิ้วโดยที่ขอเขียนหางคิ้วก่อน
If you know what I mean.
นี่ตรงนี้แหว่งก็เติมไป ไม่ได้เข้มมากนะคะ โอเค ปัดมาสคาร่าคิ้วกันให้มันตั้งๆ
Shining. See. Don't forget to.
จากนั้นก็จะมาปัด contour กัน
I see you have potential.
ไม่ได้เข้ามาเกินหางตานะคะ ปัดแค่หยุดแค่ตรงนี้พอ อย่างนี้ด้วยลงมา
No high, but I know you have the skill.
จะปัดขึ้นแบบนี้
So don't forget to floss. Ooh, boy, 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 don't you?
ปาร์ตี้ก็จะมาปัด brush on Clinique เบอร์ สิบเจ็ด Black Honey Pop นะคะ
If you know what I mean, don't forget to floss, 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 floss. I see you, babe. Let me see.
ขึ้นไปแบบนี้เลย มันก็จะเหมือนโดนดึงขึ้นไปนะ หน้าก็จะยกขึ้น จากนั้นปาร์ตี้ก็จะลงไฮไลท์กดสองสีเลย ทาไปจ้า สุดท้ายก็มาถึงลิปสติก ปาร์ตี้ก็จะใช้ลิปของกิโกะมิลาโน่นี้เลยนะคะ ก็จะกดอย่างนี้ ปุ๊บ นี่ แล้วเราก็ดึงออกมา ฮู้ เก๋ปะ แล้วก็เป็นโทนนูดอย่างนี้เลย
Even fair, I swear. Man, it's not polite to stare. And I maybe got a bando.
สุดท้ายยังไม่จบก็จะทาทับด้วยลิปกลอสเพื่อความบวม
Flavor. Floss gang flame, any laser. Don't forget to floss. Don't forget to floss. See if you know what I mean. If you know what I mean.
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบลุคนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
I see it. Ooh, baby. Ooh.